กาบสบายดีนะสวัสดีเด้อเอฟซีกันเบสสุขสูข่คนที่เป็นพี่น้องพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศกันยินดีเข้าสู่ซองบานนงใจดีซานแนลอีกแล้วมินี่กัสิผ้าพี่ผาน้องไปเบิ่งทางลูกหาลูกไหมพี่น้องเอ้ก็ไปหาแต้จะส,ส่้าเสี่ยงภูแหละพี่น้องเอ้ก็ยังท่านในรบตาว,ตาว,ตาวมาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาแล้วก็สิแกงกินต้นเที่ยงพี่น้องเอ้ไปหาตันเ้ามาเนาะพี่น้องไปพี่น้องเบาลายย้ายหางเนาะพี่น้องเนาะ bày bực năm cành lấy rồi đây pì non tép gì có lục rồi năm hà luộc cả mèo phở gì có nè pì non rồi đây vâng thế nó, sáu bài đi đó rồi đây quá, lại tự rồi phu, tất lục rồi lăng hà cho nó có cua rồi rồi ừ, thằng mù thằng khủ vấn đề trong ta ta nói sao nên là cả sao chiều sao dính dầu sao linh phi non người sao khỏi à sao phi non rồi à lúc mày lúc cua cua rồi thế sao phi non lúc là tạo mưa phi non mà năm hà còn vào đây kèn kinh ton thiêng phi nong ơi cái đây lì phi nong ơi nó mày lẽ phi nong ơi nó mày nó phi nong à, nó cái hỏi khâu khâu phi nong ơi khâu như này phi nong ơi xếp lót phi nong ơi kèn khỏi phi nong ngam ใบเมื่อไดพี่น้องเลยทางลูกคอย้ว่ใบคำมันใบมันเคียวเลยมันสิออกลายพี่น้องเลยลูกไม้คำใบมันสิบลมันมันสิเหลืองอลไรมันสิบอกอกพี่น้องเลยแบบว่าอาชีพหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะแต่ได้มาลูกคอยพาเห็ดพาหาแต่ยังน้อยพี่น้องเลยกะหูกะหูนะพี่น้องเนาะโห่ใบไม้มันเขียวบ่ใบบ่กเขียวบ่มันสิออกบ่อนนี้นะพี่น้อง กับใบมันเคี้ยวกับออกลายพี่น้องเอ้ยก็จะสังเกตเบิ่งใบไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเคี้ยวแล้วมันสุ่มเลยพี่น้องเอ้ยมันสุ่มมันสุ่มแล้วมันเสียออกลายไม่ยำแรงส่วนลายมันสีใบมันสีเหลืองมันสีตายเลยมันสีบลอกพี่น้องเอ้ยมันบอสุ่มแห่งต้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยสุ่มยู่บตังเล็กหน่อยสุ่มตะบอลลูกไม้ออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกไม้เป็นน้ำเลยพี่น้อง มันก็สุมมันสุมแล้วก็เจ้าก็ขุดเข้าไปก็เป็นมีหน่อมันพี่น้องเลยมีหน่อมียอดมันก็เจ้า,จาสังเกตได้ประนันได้พี่น้องเลยทางลูกข่อยก็ได้เพราะว่าเขาว่าเบองหนึ่งก็เป็นอสีเป็นเนาะพี่น้องเนาะหาลูกไหม้ลูกมันหาเห็ดหาหอนหาซาบปิพี่น้องเลยทั่วไปเป็นงรมเป็นงานก่แบบว่าตัดอ๋อตัดข้าวคือว่าดำให้ดำหน้าลูกกาลูกมุง้งได้เบิดพี่น้องเลยลูกข่อย คือว่าอยู่ได้พี่น้องเอ้การหาอยู่หากินพี่น้องเอ้การซอกอยู่หากินน้องนะคำนแนวอื่นแล้วบบได้พี่น้องเอ้คือว่าไปค่าคายง่ายมือบบคือว่าไปหันไปหนี่เนาะบบสลัดสลียวพี่น้องเอ้เอบบจากสลัดสลียวปวันใดพี่น้องเอ้คือว่าไปคอหันคอหนี่เนาะกระโบก้าพี่น้องเอ้แบบว่าคนบบรักโบเลม ขำยากกะเบิ้งหมูแล้วก็ไปสงครามูเยนก็ไดโบก้าคอได้พี่น้องเลยเบิ้งหมูกินหมย่ำขำกินยังก็ได้ยากยุบหักโบก้าคอไดคอนหมูนั่งเบิ้งหมูแล้วโมูกินหันกินหนีเนาะกินกระพุ้นกระปาดบอกกินน้ำบอกน้ำหวานไปองครามูเยนก็ไดขำยามโบมีเงินเนาะพี่น้องกับเบิ้งหมูแหละก็สงสารอยู่พี่น้องเลยสงสารทางลลกคือกันพี่น้องเลยขำยามบบมีดนกพี่น้องเนาะ ยุบได้กับบมาคว้าได้กับบัวไรแต่เนี้ยพี่น้องเอ้ยขำยำบัมีกระเจ้าเร็จได้พี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไปัหาพี่น้องเลยก็พอได้อยู่ได้กินยุบพี่น้องเอ้ยเป็นลูกไม้ลูกตอกเป็นเห็ดเป็นหอนเป็นจีรอจีนายพี่น้องเอ้ยเป็นกระป๋อกระปูเนาะเป็นเขียดเป็นกบกำลงหวยกับพ่อได้พี่น้องเอ้ยเป็นขอยเป็นโมงพ่อไรพี่น้องเอ้ยเป็นทางเขียดทางอย่างไรซรัพย์ไหมอะไรพี่น้องเอ้ยไมัยน้ มาเอา้าข,ข้าวไอ้ทางหมู่เพื่อนชาตาหน่อยพี่น้องเลยหน่อยหมู่เขาเึียตรงกันได้ลูกสาวละก็ได้มาหน้าฟอแเลยชาวบ้านดีสวบ้านดิเนชาวบ้ด,ดีปะลุงเน่ชาวบ้านปะลุงด๋อยชาวละกินข้าวผัดพี่น้องเลยรถตลาดข้าวมาขายข้าวผัดแต่เช,ช้ารถใส่ติดสเลิงมาได้พี่น้องมาขายเลาะบ,บ้านตลาดน้อยขู่มือดอกพี่น้องเลย Makai. Anh hai gậy kín, vinhong hai. Nó nơi vinhong mai gậy. Pay anh gậy, phim ý kiều. Pay anh ý kiều, đi, tiffi đón. Gần hà mày, yêu. Nglu kuo, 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 mày, ba? mày, hà mày, kèn hà nội mày, luôn, ครับเนาะพี่น้องเนาะสอกอยู่หากินไปสี่เละพี่น้องเอ้ยตาบานออกบานนาตื่นมาดูได้กินแล้วก็มีแห้งพี่น้องเอ้ยหายังกะหาเพื่อลูกสู่ชีวิตเพื่อลูกพี่น้องเนาะแต่บางทางตาน้องเด้อลูกได้กินดีใจพี่น้องเอ้ยลูได้กินอิ่มกินเต็มแดีใจทางพ่อแม่ก็ได้พี่น้องเอ้ยหาสู่ชีวิต หากินเพื่อลูกพี่น้องเลยหายังก็ได้บืนเห็ดบืนทำทำงอทำงานก็ได้นาอพี่น้องเนาะงานทั่วไปพี่น้องเลยงานยังเห็ดเบิดอปติเบืเลือกพี่น้องเลยพะว่าลูกได้อยู่ได้กินแล้วก็ดีใจพี่น้องเลยพอได้ลูกนะในกาณาบานมาพอได้กินเหือกินแห้งก็พี่น้องเนาะงานเศษใดพี่น้องเลยเด้ยงไปพี่น้องเลยลูกลายคนพี่น้องเลยห้าสาวเลยพี่น้องเลย เขาปองเขาโลเนาะขาสานอาหารแห่งจ้าเหตุใดพี่น้องเลยมีที่ซื้อกับซื้อหรือว่าเบียรเหตุการณ์ทำแบบ่คอยค่อยๆมีพี่น้องเลยมันอยู่บันนอกบันนาพี่น้องเลยมีนไปหาลูกไม่ลูกตอกแล้วขายพี่น้องเลยก็ได้ลายก็ได้โบลายก็แกงกินพี่น้องเลยตะกี้ได้หน่อยก็ขายพี่น้องเลยได้เขาโลหนึ่งสองโลถอะเถได้ครึ่งโล มันบบได้แท้ทก็ได้พอเรามาต้มมะฮงกินบานนี้ไข้เน่ยแล้วพี่น้องเอ้ไข้เหนื่อยขึ้นน้อยนหนึ่งพี่น้องเอ้เพอหันใจได้ลูกก็ศูนตาบานมาแล้วได้กินอินกินเต็มพี่น้องเอ้กระทั่งเอ้ใจดีอยู่ทางต่างประเทศอเมริกาพี่น้องเอ้ก็ยื่นมือเข้ามาซอยเนาะกระายเถื่อแล้วพี่น้องเอ้เพินก็ได้เปินก,นก็โบประสงค์ออกน้ำเนาะเปินกระทรงสารเมตตา กระหู้เพ <ai> hey, ื meet, los, ่อนในเพซบุ๊กพี่น้องเลยเพื่อนกระติดต่อมาทางเพซบุ๊กพี่น้องเลยและก็ยื่นมือเข้ามาซอยซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้องเลยก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเลยก็พอได้อึดได้หิวไปแล้วพี่น้องเลยก็อิ่มคู่คาบพี่น้องเลยโอ้ดีมุกดีใจหลายๆพี่น้องเลยกท่งเอื้อใจดีเพื่อนยื่นมือเข้ามาซอยก็ได้กินอิ่มกินเต็มพี่น้องเลยท้งของอยู่ของกินเพื่อนก็ ให้ซื้อกิโลดพันว่าอยากยังซื้อกิโลดถูรูถูเตากินพันว่า,าดีใจหลายพี่น้องเลยก็ให้เอือยอยู่ดีมีแหงเด้อเอือยสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจ,ใใจความเจ็บจะได,ได้ความขยังมีทางเอือยอยู่ประเทศอเมริกาก็ได้ให้พือนล่ำเพม่อนรวยเปมือน้าตลอดปีและตลอดไปสุขภาพ,พาพเป็นแข็งแรงเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยมาหัวเขินทงซานไปหัวจุดที่หมายถือเศษธุรกิจการงานยังกระให้ลุงเลือกในนาทีการงาน ทางเกิดใจดีไปเหตนบริกากรก็ไดกระทางน้องทางนี้กับบ่ลืมบุญลืมคนนุณเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงเพิ่นสุขก,กายสบายใจลำเพิ่นรวยตลอดปีไล้ตลอดไปพร้อมโดยครอบครัวของเพื่อนอยู่ดีมีแหงเบิดสุขสุคนทางลูกทางลานทางเลนเพื่อนเนาะทางครอบครัวของเพื่อนก็ให้เพื่อนอยู่ดีมีแหงไปทงโมใส่ให้ลูกให้หลาน xa nó thằng lục thằng hà lục mày phi nong ơi cho nó cái mưa tôm mưa keng phi ơi kinh toàn thiền phi ơi nếu mưa tôm bay là cả con thiền mà là keng số lục số tàu kinh lăng hà như phi nong ơi đây cày thêm khụ đấy phi ơi lăng sắc sắp lúc của cho phi nong Hãy subscribe นายผมได้พี่น้องเอ้ยพี่ผมเขาไป็นนายผมเป็นน้องกูเขาไป็นนายผมทำมดาได้พี่น้องเอ้ยทาสกิวเพิ่นอนมันกระชันเพียนพี่น้องเอ้ยพี่น้องกับเก่งชาวจิวเพิ่อนหมุนเข้าไปพี่น้องเอ้ยธรรมดาเด้หมุนเข้าไปน้องนะนามโมดาวาพี่น้องเอ้ยนามหลางนามหมุนเข้าไปน้องนม่กลางคอพี่ด้พี่น้องเอ้ยหมุนเข้า phụng phong nhong bớt thì nọ người với xe mày thầm đạt này tội này tội một cái canh hoa kim thì nọ có quả ta được nồi mà ta đi đâu thì nọ nó xỏng vào cái hết và bưng nừng cái khình hoa man nó bùa hoa man cái có đấy hết đấy อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพแล้วพี่น้องเอ้ยทางลูกก้อยเป็นอาชีพแล้วน่ากินวาวสันซะพี่น้องเอ้ยหาอยังกับพ่อได้ไเรืองซอกอยู่หากินรังเขียเอาอยู่พี่นอ้องเอย้ยตกไรบ่ tôi cái, cái này đông lục bị ngài nào ấy đang ở một người phải là thì nào ấy làm làm thì thế thì nào ấy làm phổ bát bây mày mà kèn của có mà đà thì nào ấy một khẩu một khẩu nào mình khó chốt ông, phi làm quạc mưa quạc nạt quạc tà phi nông người, làm cái tép nạt tà oh, oh, khát bớt vẫn được phi chắc một chắc men, một cái lá một khăn tép mưa, phải? một điện thôi, mưa một điện phi nông người, tao con là lục mai nè, đi, rồi kia

I áo I áo know. I see him. áo áo know. I don't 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 là I don't know. I don't know. I ơi, có kẻ don't know. ผักมาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อผักเมื่อระบาดนี่เมื่อแกงพี่น้องเอ้ยพููแล้วก็ลายพี่น้องเอ้ยเกือบขุนเลยพี่น้องเอ้ยเต็มขุนผักเมื่อบบดนี่หมดเถือนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี่ยจะปอกพี่น้องเอ้ยเดี๋พี่น้องผักปอกบัดนี่ปอกเลยต้มต้มแกงกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยโดยต้มไก่ต้มกันเด้อพี่น้องแกงต้มไก่ต้กันเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศกันี ก็อยู่ดีมีแห่งเกลืองไม่กำกันพี่น้องเอ้ยตอนเพียงหาแต่เาว้าก้อนขึ้นพัดซัดพี่น้องเอ้ยทางคอยไปนำเอาพี่น้องเลยทางลูกก็ได้ทำมาต้มเมียนเด็กก็ต้มเทียนกระเกงพี่น้องเอ้ยโดยทั้งต้าก็ยังปลอกลงไม้อยู่พี่น้องเอ้ยหาลงไม้มากระชังปลอกลงไม้อยู่ความงามพี่น้องปอกแล้วลงไม่ไม่เลยทำมาหอดพี่น้องเอ้ยแกงตท้งเสียบแซ่บเลยสบายดีโดย ลงมากับจักแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยตุ๋นถุงเต่ามาแต่หาแล้วก็จั๊กต้มพี่น้องเอ้ยต้มเหลือแกงกินตอนเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยลวกกระปุ่นกินตอนเช้าพี่น้องเอ้ยทานเที่ยงเที่ยงเหลือแกงลงมาใ้พี่น้องเอ้ยกินกระปุ่นถาพี่น้องเอ้ยเพื่อต้มลงมาใ้ลูกตอกพน้องพี่น้องเนาะต้มจืดได้แล้วก็แกงพี่น้องเอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยบวมหน้อยก็ลายอยู่พี่น้องเอ้ยที่หัวในสวนก็ได้สามสีแกงพี่น้องเอ้ย ความงามพี่น้องเอ้ยเปล่แล้วก็ได้ทั้งลูกก็กินกระปุนกระป่าดพี่น้องเอ้ยเปล่แล้วความงามพี่น้องเขาวสวยไม้ไมพี่น้องเอ้ยแซ่บรดเ้อพี่น้องเด้อกินกระไม้กันพี่น้องเอ้ยกระปุนกระป่าดก็ได้มักอะไรพี่น้องเอ้ยของโปรด่อยพี่น้องกระปุนเลยขักรุดพี่น้องเอ้ยขามีกระปุนเลยกระปุนเร็วเขาพี่น้องเอ้ยแซ่บรถ Đây, nó vừa vừa một cần bên nào ơi, vừa vừa trong xuồng khỏi bên nào ơi.